รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพบกับรายการ Sport Talk The Hero รายการกีฬาสำหรับเด็กและเยาวชนที่มาพร้อมกับความภาคภูมิใจของนักกีฬาทีมชาติไทยที่ประสบความสำเร็จและสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติมากมายสมควรได้รับการเชิดชูเกียรติในฐานะฮีโร่นักกีฬาซึ่งบุคคลเหล่านี้แหละครับที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กและเยาวชนในการที่จะพัฒนาฝีมือขึ้นมาจนก้าวเข้าสู่การเป็นนักกีฬาทีมชาติแล้วก็ประสบความสำเร็จเหมือนกับรุ่นพี่ที่สร้างเอาไว้ สัปดาห์นี้เราได้รับเกียรติจากสุดยอดนักฟุตบอลทีมชาติไทยในตำแหน่งมิดฟิลด์นะครับและที่สำคัญที่สุดนักฟุตบอลคนนี้มีคุณพ่อเป็นอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยแล้วก็เล่นในตำแหน่งเดียวกันด้วยนักฟุตบอลคนเก่งที่ผมกำลังพูดถึงอยู่ในขณะนี้ก็คือพีรดนย์ ฉ่ำรัศมีไปติดตามประวัติและเรื่องราวที่น่าสนใจของเขาได้ในช่วง Born to Be ครับ Born to Be สนับสนุนโดย น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด เจเล่บิวตี้เลมอนวิตามินซีสูง ธนาคารอาคารสงเคราะห์ธนาคารบ้านของคนไทย มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติพละศึกษาและกีฬาพัฒนาคนพัฒนาชาติ ทิพยประกันภัยห่วงใยทุกชีวิตในสังคม ตรีนิธิคาสศูนย์บริการรถยนต์ครบวงจร สวัสดีครับนิวพีรดนย์ฉ่ำรัศมีผมว่าชื่อนี้ใครที่เป็นแฟนฟุตบอลทีมชาติไทยนะฮะทีมช้างศึกของเราไม่รู้จักคนนี้ไม่ได้นะหมายเลขแปดคนนี้
สวัสดีครับพี่ตู่ ครับผม ครับ
กองกลางที่เรียกว่าเป็นนักฟุตบอลรุ่นใหม่ที่กำลังเป็นที่จับตานะฮะ
ครับผม
ก็ ย้อนกลับไปนิดนึงหลายคนอาจจะพอทราบแล้วนะฮะว่านิวเนี่ยเป็นลูกชายของอดีตนักฟุตบอลทีมชาติก็คือคุณพ่อประภาส ฉ่ำรัศมี
ครับ
นะครับ มีพี่น้องกี่คนฮะ
มีน้องสาวหนึ่งคนครับ
แล้วนิวเนี่ยตอนตอนที่เกิดเนี่ยเกิดที่กรุงเทพเลยไหมหรือว่าไปเกิดที่ต่างจังหวัด
นิวเป็นนิวเกิดที่กรุงเทพครับเป็นคนกรุงเทพเลยครับ
อ๋อเห็นบอกว่านิวอยู่ในย่าน ท่าเรือ
ครับ
คุณพ่อทำงานที่นั่นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ก็มีโอกาสได้ไปคลุกคลีเข้าไปในสนามฟุตบอลตั้งแต่เด็กๆเลย
ใช่ครับ
เคยเล่นกีฬาอื่นมาก่อนฟุตบอลหรือเปล่า
ไม่เคยเลยครับ
<laughs> นั่นน่ะสิ
ก็เพราะว่าอ่าตั้งแต่เกิดมาใช่ไหมครับ
อืม
จริงๆก็ไม่ได้ชอบฟุตบอลตั้งแต่เกิดแล้วครับ พ่อเขาก็ไม่ได้เคยเหมือนแบบเหมือนแบบมาบอกให้เราชอบนะ
ไม่ยัดเยียด
ใช่ครับ เขาบอกว่าอยากทำแล้วก็ทำใช่ครับแต่ด้วยเหมือนแบบเวลาตอนเด็กๆอย่างเงี้ยครับเขาชอบพาไปดูเขาเล่นบอลกับเพื่อน
อืม อืม อันนั้นน่ะคือ
เอาอาวุธ
อันนั้นน่ะคือโฆษณาแฝง
ใช่ครับผมก็คิดตอนโตว่าเขาบอกว่าเขาไม่ได้อยากให้เป็นหรอกแต่เหมือนแบบเขาพาไปดู
เออ
ซื้อลูกฟุตบอลที่บ้านให้เล่นตั้งแต่ไซส์เบอร์หนึ่งสองสามสี่ห้า
เออ เออ เออ
ก็เลยก็เลยคิดตอนเนี้ยครับว่าไม่อยากให้เล่นแต่ทำไมแบบพาไปให้เห็นตลอดทุกวันแบบพาไปทุกวัน
เราก็เลยกลายไปไปซึมซับบรรยากาศของการเล่นฟุตบอลเห็นรุ่นพี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันก็นึกอยากจะเล่นขึ้นมาบ้างสิแล้วจะนั่งอยู่ทำไมล่ะใช่ไหม
มัน มันชอบเอง
อ่าใช่ไหมพ่อน่าจะเป็นโค้ชคนแรกให้กับนิวเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
วันที่เขาเริ่มที่จะสอนทักษะในการเล่นฟุตบอลให้กับนิววันแรกเลยยังพอนึกบรรยากาศตอนนั้นออกไหมว่าพ่อเขาเริ่มต้นยังไงเขาชวนเรายังไง
สักเจ็ดแปดขวบเขาก็พาผมไปเตะเล่นที่สนามฟุตบอลของท่าเรือ
ครับ
ครับเขาก็ให้ผมเตะเล่นกันสองคนไปเรื่อยๆครับ
อืม
เหมือนพอเราเริ่มชอบแล้วเขาก็เริ่มสอนการ
อืม อืม
basic พื้นฐานแปบอล
อืมอืม
ส่งบอลอย่างเงี้ยครับ
อืม
เขาเหมือนค่อยๆค่อยๆบอกเรามาเรื่อย
ครับก็เลยก็เลยกลายเป็นโค้ชคนแรกของนิวในการเล่นฟุตบอล
ๆใช่ครับ ใช่ครับ
รู้สึกยังไงบ้างกับการที่เราเป็นลูกนักฟุตบอลทีมชาติ
เหมือนแบบเขาอาจจะมีคำพูดว่าเหมือนแบบเด็กเส้นพ่อเป็นทีมชาติหรือเปล่าว่าคำนี้ก็
อืม อืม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 
ตั้งแต่เด็กแล้วครับแต่แต่นิวโชคดีตรงตรงที่ว่าพ่อนิวเขาจะไม่เข้ามายุ่งเลย
อืม
เขาเหมือนแบบเขารู้อยู่แล้วว่ามันจะเกิดสิ่งนี้เกิดขึ้น
ใช่
เขาจะไม่เข้ามายุ่ง
ใช่
เขาจะไม่ทำให้ผมรู้สึกแบบนั้นเลยก็เหมือนแบบตอนเด็กเราก็รู้สึกน้อยใจนะครับแบบว่าเวลาเราจะไปคัดฟุตบอลทีมชาติเยาวชนเนี่ยครับ
อืม อืม
พ่อไม่พาไป
คุณอยากไปคัดคุณก็ไปของคุณเองเพราะไม่งั้นเดี๋ยวสตาฟโค้ชที่เขาเห็นพ่อพาไปเขาจะต้องมาเกรงใจ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ เขาจะคิดว่าเออเราแบบคนอื่นอีกเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราแบบมีเส้นมีสายหรือเปล่า
อืม ฮะฮะ
แต่เราก็ไปด้วยตัวของเราเองครับกลับบ้านมาพ่อเขาไม่ได้ว่าอะไรคัดหลุดคัดติดมันเป็นตามภาษาของเด็กใช่ไหมครับมันมีโอกาสบ้างไม่มีโอกาสบ้าง
ฮะ อืม ครับ ก็เป็นไปตามฝีเท้าเป็นไปตามจังหวะช่วงของชีวิตถูกไหมฮะอืมทีนี้มาพูดถึงชีวิตการเป็นนักฟุตบอลเอาละโอเคเมื่อเรามีความรู้สึกเราชอบจริงๆแล้วมันก็ต้องฝึกหนักขึ้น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 สุดท้ายเนี่ยเริ่มเข้าไปสู่รั้วเยาวชนทีมชาติ
ใช่ใช่ครับ นะ ครับ ตอนอายุสิบแปดครับ
ตอนนั้นคัดเพื่อที่จะไปแข่งรายการอะไร
เอ่อของชิงแชมป์เอเชียครับสิบแปดปีที่เกาหลีใต้
อืม อืม มีโอกาสได้ลงเล่นในสนามวันแข่งขันเป็นไงบ้าง
เราก็เหมือนแบบครั้งแรกตั้งแต่เด็กเลยเราก็ไม่เคยติดแล้วก็รู้สึก
อืม ตื่นเต้นเนี่ยอ่า
ตื่นเต้นเป็นปกติของเด็กครับอายุสิบแปดครั้งนั้นเราก็รู้สึกแบบเฮ้ยเป้าหมายชีวิตเรามันสูงขึ้นเนาะพอมันติดแล้วมันรู้สึกว่ามันภูมิใจกับตัวเอง
แน่นอน แน่นอน อืม อืมอืมอืม
เราก็เลยเหมือนแบบคิดในหัวว่าเอ้ยเราเคยติดแล้วนะ
เออ
เราอยากติดชุดใหญ่
เออ
ครับ
ทีนี้พอตอนที่เราติดชุดสิบแปดปีครั้งนั้นเนี่ย พ่อว่าไงเอางี้
เขาก็ยังเป็นเหมือนเดิมตั้งแต่เด็กจนถึงโตเขาจะไม่ค่อยพูดแนะนำบ้างครับแต่จะไม่ไม่ไม่บ่อยครับเขาจะให้แม่โทรมาอย่างบางทีให้แม่มาสอนเรื่องฟุตบอลเราไงครับมันก็แปลกครับแต่เขาโทรมาอย่างเงี้ย
อืม อืมอืมอืม แต่แต่เราก็รู้ละเราก็รู้ว่า
รู้ครับรู้
นี่คือนี่คือสารที่มาจากพ่อแหละแต่พอฝากแม่มา
ใช่ครับ ใช่แต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมตอนนั้นเขาคิดแบบนั้นนะครับ ก็ไม่เข้าใจแต่ตอนนี้เข้าใจแล้วครับ
แต่ตอนนี้เข้าใจแล้วอ่าเข้าใจแล้วนะเอาละโอเคพอเสร็จจากชุดสิบแปดปีครั้งนั้นทีมชาติไทยเป็นไงบ้างประสบความสำเร็จมากน้อยขนาดไหนกับรายการนั้น
ใช่ครับ ก็ได้แชมป์กลับมาครับ
ว้าว
ได้แชมป์
ตอนนั้นนิวยิงไปกี่ประตูด้วยไหม
ยิงไปสองประตูได้ครับ
อ๋อในตำแหน่งมิดฟิลด์นะฮะเราเล่นมิดฟิลด์โดยโดยเขาเรียกว่าโดยโดยกำเนิดเลยว่างั้นเถอะอ่าฮะฮะพ่อเองก็เล่นตำแหน่งนี้
ใช่ครับ กำเนิดเลยครับ ครับ
เสร็จจากรุ่นอายุสิบแปดปีไปต่อรายการอะไรในนามทีมชาติไทย
ก็ไปยูยี่สิบเอ็ดครับที่เวียดนาม
อืม ผลการแข่งขันเป็นไง
อ่าไม่ได้แชมป์กลับมาครับจำได้ว่าเป็นออสเตรเลียได้แชมป์
อืม อืมแต่ว่าเราได้ประสบการณ์อะไรเพิ่มเติม
ก็เหมือนแบบพอเราเจออย่างเอเชียอย่างเงี้ยครับ
อืม
และด้วยเรื่องอายุเพิ่มขึ้น
อืม
เราก็รู้สึกว่าเรื่องร่างกายเราเป็นรอง
ใช่ไหม
เพราะเขาหุ่นเหมือนยุโรปครับ
ตัวโตมาก
ใช่ครับ
วิ่งเร็วด้วยพวกนี้ตัวโตแต่วิ่งเร็ว
ใช่ครับ การปะทะอย่างนี้เราก็เป็นรองครับ
กำลังคุยสนุกเลยนะครับนิว
ครับ
ขอพักสักครู่ก่อน
ได้ครับ
เดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้านะครับในช่วงของ Hall of Fame มาดูว่า นิวสามารถที่จะติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้แล้วก็ทำผลงานในการเล่นทีมชาติชุดใหญ่เป็นอย่างไรบ้างสักครู่กลับมาคุยกันครับ
ตอนเด็กก็ไม่คิดว่าเราจะทำมันถึงตรงนี้แต่พอมันมาได้เรื่อยๆมันรู้สึกแบบเออมันมีความสุขมาก
อืม อืม เราเองภูมิใจแต่พี่ตู่เชื่อว่าคนที่ภูมิใจไม่น้อยกว่านิวเลยก็คือคุณพ่อ
ครับ
Hall of Fame สนับสนุนโดย น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด เจเล่บิวตี้เลมอนวิตามินซีสูง ธนาคารอาคารสงเคราะห์ธนาคารบ้านของคนไทย มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติพละศึกษาและกีฬาพัฒนาคนพัฒนาชาติ ทิพยประกันภัยห่วงใยทุกชีวิตในสังคม การกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย Chateau de Art Spirit of Art กลับมาติดตาม Sport Talk The Hero ในช่วงที่สองนะครับช่วง Hall of Fame เมื่อสักครู่นี้คุยกับนิวพีรดนย์ ฉ่ำรัศมี
ครับ
กองกลางทีมชาติไทยซึ่งก็ต้องบอกว่าเส้นทางในการเป็นนักฟุตบอลของนิวก็ถือว่ามาตามขั้นบันไดเลยนะ
ครับ
คุณเริ่มไต่มาจากสิบแปดปีขึ้นไปยี่สิบเอ็ดปี
ครับ
เริ่มติดทีมชาติไทยชุดใหญ่รายการอะไร
ครั้งแรกเลยที่ติดชุดใหญ่นี่คือจะไปอุ่นเครื่องแมตช์ฟีฟ่าเดย์ที่อุซเบกิสถานครับ
อืม อ่า อุซเบกิสถาน
เมื่อปี สองพันสิบ สิบห้าครับ
ครับ พอได้ไปเล่นในนามทีมชาติไทยชุดใหญ่ตอนนั้นเราอ่ะในฐานะที่ตั้งเป้าไว้เราทำได้แล้วเรารู้สึกยังไง
ตอนเด็กก็ไม่คิดว่าเราจะทำมันถึงตรงนี้แต่พอมันมาได้เรื่อยๆมันก็รู้สึกแบบเออมันมีความสุขมาก
อืม อืม ใช่ไหมฮะ
จริงๆครับ
เราเองภูมิใจแต่พี่ตู่เชื่อว่าคนที่ภูมิใจไม่น้อยกว่านิวเลยก็คือคุณพ่อ
ครับเขาก็จริงๆเขาเหมือนแบบแต่เขาไม่ได้ชมโดยตรงครับเขาก็จะแบบว่าเออมันทำดีแล้วมันก็
อืมอืม
อะไรที่มันแบบต้องพัฒนาเราก็ต้องเพิ่มขึ้นไปอีก
ใช่ไหม
เหมือนแบบเขาให้ผมคอยพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา
ใช่ใช่โอเคทีนี้มาพูดถึงผลงานในนามทีมชาติไทยพอเสร็จจากการอุ่นเครื่องแมตช์นั้น นิวโชว์ฝีเท้าเป็นไงบ้าง
วันนั้นผมน่าจะแพ้อุซเบย์ สองศูนย์ เป็นแมตช์ฟีฟ่า
ครับ ครับ
ก็ยังเหมือนแบบผลงานยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่เหมือนพอกลับมาแล้วมันจะเป็นคัดฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกต่อ
ครับ อืม
ที่ไม่ใช่ปัจจุบันนี้เมื่อสี่ปีที่แล้ว
ครับอ่าเมื่อสี่ปีที่แล้วใช่
เราก็ยังได้รับเลือกในการอยู่กับทีมชุดใหญ่ต่อไป
ส่วนตัวนิวเองคิดว่าแมตช์การแข่งขันในนามทีมชาติไทยแมตช์ไหนที่นิวมีความรู้สึกว่า ประทับใจที่สุดหรือ เราทำได้ตามที่เราตั้งใจเอาไว้
อืมตามที่ตั้งใจไว้นิวก็คิดว่า <laughs> ในถึงปัจจุบันนี้ก็ยังไม่เคยคิดว่าตัวเองแบบทำที่ตามตั้งใจเลยครับอยากทำให้มันดี
ยังไม่พอ
ขึ้นกว่านี้และดีที่สุดแต่ถ้าประทับใจที่สุดก็เป็นเป็นแมตช์อุซเบย์ครับ
อืม อืม
เพราะว่าเหมือนแบบเป็นแมตช์แรกของเรา
ครับ
มันรู้สึก ภูมิใจแบบเรามองย้อนกลับไปแล้วก็ยังรู้สึกดีใจที่เรามาถึงจุดนั้นแล้วก็เราก็ยังทำมาได้ถึงทุกวันนี้
อ่าฮะ อ่าฮะ ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เอาละโอเคแน่นอนชีวิตการเป็นนักกีฬาทีมชาติของนิวยังมีเส้นทางอีกยาวไกลมากเพราะว่าปีนี้เพิ่งจะอายุเท่าไหร่เอง
ยี่สิบเจ็ดครับ
เห็นไหมฮะ
อืมก็จะเต็มที่ครับ
นะฮะ
จะดูแลร่างกายให้ดีที่สุด
พอพูดถึงดูแลร่างกายเนี่ยมันมีอาการบาดเจ็บที่เข่าขวาของนิวตอนนั้นเจ็บจากแมตช์อะไร
เป็นไทยลีกน่าจะเจอกับ ทู แบงคอก ยูไนเต็ด ครับเอ็นไขว้หน้าขาดเลยครับ
ขาดเลยเหรอฮะ
ขาดเลยครับ
ผ่าตัดคืนนั้นเลย
อีก สามวันผ่าตัดเลยครับ
ใครเป็นหมอผ่าให้
อาอาจารย์ชนินครับ
โอ้สุดยอดฝีมืออยู่แล้ว <laughs> คุณโชคดีมากนะฮะ
จริงๆเดี๋ยวนิวจะเล่าเรื่อง
เออว่าไงว่าไง
เรื่องหมอให้เพราะว่าอย่างประธานสโมสรครับพอรู้ว่าเราเจ็บเขาก็ถามว่านิวอยากผ่าโรงพยาบาลไหน
อืม อ่า อืม
อยากผ่ากับใคร
อืม
พ่อก็โทรบอกเลย
ฮะ
อาจารย์ชนิน
เท่านั้น
เท่านั้นนิวก็เลยว่าทำไมต้องอาจารย์ชนิน
พ่อว่าไง
พ่อว่าเมื่อก่อนพ่อเขาเคยอาจารย์ชนินเขานัดพ่อผ่าเข่าเหมือนกันแต่วันที่จะนัดผ่าพ่อดันไม่มาพ่อโทรปฏิเสธว่าจะเลิกได้แล้วไม่ผ่าแล้ว
อืม
นิวเลยหันไปนี่ไงป๊าไม่ยอมผ่านิวเลยผ่าแทน
เฮ้ย
<laughs> ก็เลยเป็นเรื่องตลกตอนนั้น
<laughs> พ่อไม่ยอมหาลูกก็เลยมาผ่าเนี่ยแล้วก็ข้างเดียวกันด้วย
ผ่าผมเลยมาผ่าแทน ผมไม่แน่ใจเขาข้างน่าจะข้างขวาเหมือนกันครับ
อ่า คือนักฟุตบอลนักกีฬาส่วนใหญ่เนี่ยถ้าบาดเจ็บส่วนมากจะเอ็นเข่าขวา นะครับหลายคน
ครับ ใช่ครับ
นะครับเอาละ ในนามทีมชาติไทยแน่นอนที่สุดร่างกายคุณพร้อมขนาดนี้แล้วก็ดูแลตัวเองอย่างดี ในนามสโมสรอ่ะย้อนกลับไปนิดนึง จบจากเทพศิรินทร์มาเข้าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโครงการช้างเผือกก็เล่นให้กับจุฬาเล่นให้กับกีฬามหาวิทยาลัย
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ได้แชมป์กี่สมัย
ได้แชมป์หนึ่งสมัยครับ
ทีนี้มันมีเรื่องของฟุตบอลสโมสรขึ้นมาแน่นอนที่สุดคุณเป็น นิสิตของจุฬาลงกรณ์พอมีทีม จามจุรี
อ่าครับ
คุณก็ต้องลงสังกัดแน่นอนถูกไหมนั่นเป็นสโมสรฟุตบอลอาชีพสโมสรแรกเลย
ใช่ครับ ครับมันเป็นกึ่งอาชีพครับ
ตอนนั้นยังเป็นกึ่งอาชีพอยู่
เพราะว่าด้วยเรื่องต้องเรียนด้วยแล้วก็เล่นให้กับจามจุรีด้วย
ใช่ อืมตอนนั้นเรียนคณะอะไร
ครุศาสตร์ครับ
ครุศาสตร์
เป็น
เอกอะไรฮะ
เอกครุพละครับ
โอเคพอจบจากจุฬาเล่นให้กับ จามจุรี
จามจุรีครับ
เล่นอยู่กี่ปีกับจามจุรี
จามจุรีก็ตั้งแต่ปีสองครับ
อืม
แล้วนิวก็ ไปเมืองทองยูไนเต็ดไปซ้อมได้ประมาณเดือนกว่า
ครับ
เหมือนแบบเขาก็คิดว่าเรายังไม่ถึง
อืม
เราก็ถูกส่งไปที่พัทยายูไนเต็ด
อืม
ไปเล่นดิวิชั่นหนึ่ง
เป็นสัญญายืมตัว
เป็นสัญญาอยู่ต่อหนึ่งปีครับ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เราก็ไปเล่นที่นู่นจนเราสามารถพัฒนาตัวเองพาพัทยาจากดิวิชั่นหนึ่งขึ้นชั้นไทยลีก
แกร่งขึ้นมา อ่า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 
พอขึ้นชั้นไทยลีกเสร็จเมืองทองก็ดึงเรากลับมา ตอนแรกเราคิดว่าเราไปแล้วเราจะมีโอกาสลงแต่พอตอนนั้นกองกลางมีสารัต
เออ ครับ
มีชนาทิพย์มีธนบูรณ์
ครับ ครับ
เรากลับกลายเป็นตัวเลือกต่อไปอีก
จบเลย
ใช่ครับเราก็กลายเป็นตัวสำรองในในยุคนั้น
อ่า อ่า
แล้วก็กลับมาพัทยาอีกครั้งหนึ่งในปีต่อไปเพราะด้วยไม่ประสบความสำเร็จในปี
ครับ ครับ
สองพันสิบหกเพราะไม่ได้ลงเล่นสม่ำเสมอใช่ไหมครับ
อืมอืม ครับครับ
พออีกปีหนึ่งพัทยาเขา ยืมตัวเราอีก
อืม
เราก็ตัดสินใจไป
จนสุดท้ายตอนนี้พัทยาก็เปลี่ยนชื่อเป็นทีม
สมุทรปราการครับ
ก็ฤดูกาลที่แล้วเป็นไงบ้างสมุทรปราการ
จบอันดับหกครับของลีก
ครับเรากำลังคุยกันสนุกเลยนะครับนิวพี่ตู่ขอพักอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวกลับมาในช่วงสุดท้ายนะครับช่วง
ได้ครับ
To Beyond มาดูนะครับว่าชีวิตปัจจุบันนอกเหนือจากการเป็นนักฟุตบอลอาชีพแล้วมีธุรกิจส่วนตัวแล้วนะครับหนุ่มน้อยคนนี้ไม่ธรรมดาสักครู่กลับมาคุยกันครับ
นิวคิดว่าน้องๆต้องอ่าฝึกซ้อม
ครับ
ฟุตบอลแล้วก็มีวินัยในการซ้อมบอลมีวินัยการดูแลสุขภาพตัวเองก็หลีกเลี่ยงพวกแอลกอฮอล์พวกนี้ครับนิวคิดว่ามันทำให้ร่างกายไม่ดี
ครับ ครับ To Beyond สนับสนุนโดย น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด เจเล่บิวตี้เลมอนวิตามินซีสูง ธนาคารอาคารสงเคราะห์ธนาคารบ้านของคนไทย มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติพละศึกษาและกีฬาพัฒนาคนพัฒนาชาติ ทิพยประกันภัยห่วงใยทุกชีวิตในสังคม Silver Sport by Eureka กลับมาติดตามช่วงสุดท้ายของ Sport Talk The Hero นะครับในช่วง To Beyond เมื่อสักครู่นี้ต้องบอกว่าชีวิตของนิวกับการเป็นนักฟุตบอลมันยังจะต้องพัฒนาตัวเองไปอีกเยอะ
ครับ
แล้วก็สิ่งหนึ่งที่พี่ตู่เองมองเห็นก็คือนิวแข็งแกร่งขึ้น แล้วก็มีประสบการณ์มากขึ้นโดยเฉพาะในตำแหน่งมิดฟิลด์ที่คุณเล่นอยู่นะฮะแต่นิวบอกได้เลยไหมครับว่า
ครับ
ฟุตบอลอาชีพในยุคที่นิวมาเป็นนักกีฬาฟุตบอลอาชีพมันดีกว่ายุคก่อนขนาดไหน
ก็นิวคิดว่ามันค่อนข้างแบบเป็นมืออาชีพมากขึ้น
อืม
ด้วยเรื่องหันมาเล่นฟุตบอลอย่างเดียว
ครับ
อย่างเมื่อก่อนอย่างพ่อนิวก็ต้องทำงานท่าเรือแล้วก็มาซ้อมฟุตบอลแต่อย่างปัจจุบันนี้นิวคิดว่านักกีฬาอาชีพก็มุ่งเน้นไปที่ฟุตบอลอย่างเดียว
อืม อืม ครับ
พักผ่อนเต็มที่
ครับ
แล้วก็ซ้อมบอลเต็มที่
ฮะ
แล้วก็ด้วยเรื่องอ่า รายได้ที่มากขึ้นกว่าเมื่อก่อนเลี้ยงเป็นอาชีพที่เลี้ยงดูครอบครัวได้
ครับ ครับ ฮะ อ่ะแน่นอนที่สุดพอมีอาชีพเป็นนักกีฬาอาชีพแล้วเออนิวยังมีอาชีพเสริมต้องใช้คำอาชีพเสริมเห็นบอกว่าเราไปทำธุรกิจเกี่ยวกับกาแฟ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เป็นกาแฟอะไรฮะ
เป็นร้านคาเฟ่เมซอนครับ
อยู่ที่ไหนฮะ
อยู่ที่จุฬาลงแถวจุฬาครับสวนหลวงสแควร์ซอยสิบสองครับ
ทำไมถึงชอบที่จะทำธุรกิจเกี่ยวกับกาแฟ
คือเป็นคนที่ชอบทานกาแฟอยู่แล้วครับและด้วยเรื่องฟุตบอลมันอยู่กับเราไม่ไปทั้งตลอดชีวิต
อืม
สักวันหนึ่งเราก็ต้องเลิก
ครับ
ครับนิวเลยคิดว่า ถ้าเรามีโอกาสได้เปิดร้านที่เราชอบ
อืมอืมอืม
ก็อยากจะลองทำแล้วก็เลยเออเป็นอาชีพต่อจากฟุตบอลได้นะ
เขาเรียกว่าเป็นอาชีพเสริม เพราะอาชีพหลักของคุณจริงๆ
ใช่ครับ
คุณเป็นนักกีฬาอาชีพอยู่ตอนนี้นักกีฬาอาชีพฟุตบอล
ใช่ครับ
อ่ะแน่นอนที่สุด อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของถ้าสมมติว่ามีเด็กๆและเยาวชนที่ชื่นชอบฟุตบอลแล้วอยากจะเก่งอยากจะประสบความสำเร็จเหมือนกับที่นิวทำได้มีข้อแนะนำอย่างไรบ้างครับ
นิวคิดว่าน้องๆต้องอ่ะอย่างอื่นต้องฝึกซ้อม
ครับ
ฟุตบอลแล้วก็มีวินัย
ครับ
มีวินัยในการซ้อมบอลมีวินัยการดูแลสุขภาพตัวเอง
ครับ
ก็หลีกเลี่ยงพวกอ่าการเที่ยวพวกแอลกอฮอล์พวกนี้ครับนิวคิดว่ามันทำให้
อืม ครับ
ร่างกายไม่ดี
ครับ
ครับก็เลยอยากให้น้องๆแบบตั้งใจ ซ้อมบอลดีกว่า
รู้สึกยังไงกับการที่ตอนนี้เมืองไทยเรามี academy ฟุตบอลสำหรับเด็กๆและเยาวชนเยอะมากเลย
นิวรู้สึกดีนะครับเพราะว่าน้องๆทุกคนชื่นชอบในกีฬาฟุตบอล
ฮะ อืม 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 อืม
หลายๆคนทำให้ โตขึ้นมาเป็นตัวแทนของนักฟุตบอลทีมชาติในหลายๆคนได้
ก็คือประชากรฟุตบอลเยอะขึ้น
ใช่ครับมีตัวเลือกเยอะขึ้นใช่ครับ
มีตัวเลือกมากขึ้น อืม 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 ผมเห็นหลายคนที่เป็นนักฟุตบอลทีมชาติ เอ่อ เขาอาจจะไม่ได้ตัดสินใจคิดที่จะทำร้านกาแฟ แต่เขาเปิดเป็น academy ฟุตบอล ทำไมนิวไม่ได้คิดอยากจะทำ academy มั่งเหรอ
ก็เคยคิดนะครับเพราะเหมือนแบบเราก็เคยเหมือนแบบอยากจะเปิด Academy ให้พ่อมาเป็นโค้ชฝึกสอนน้องๆแต่
อ๋อ อ๋อ
แต่ด้วยอุปสรรคหลายๆอย่างทำอย่างที่เราชอบดีกว่าส่วนพ่อก็เขาก็ไม่เป็นไรแล้วครับ
อืม พอเขายังไม่เกษียณนี่เขายังต้องทำงานท่าเรืออยู่อีกสามสี่ปีแน่
ใช่ครับ นี่เขาเป็นลูกค้าประจำที่ร้านนะ
คนนั้นน่ะกินฟรีหรือเปล่า
ไม่ฟรีครับ <laughs> ตังค์เขาจะขับมาจากท่าเรือมาซื้อ
อ๋อโอ้
เพราะเขาแบบแบบว่าเอ้ยร้านลูกชายเขาต้องมา
ใช่ไหม
กับมากับแม่ครับ
จริงๆปรากฏว่าขับขับขับรถมาซื้อเนี่ยค่าน้ำมันแพงกว่าค่ากาแฟอีกนะ
แพงกว่าครับแต่ไม่ได้ครับร้านลูกชายต้องมา
เป็นความภาคภูมิใจเป็นความภาคภูมิใจผมเชื่อว่าจริงๆแล้วคุณพ่อคุณเนี่ยเขาภูมิใจในตัวคุณมากเลยเพียงแต่ว่าด้วยด้วย ด้วยนิสัยส่วนตัวอาจจะไม่ใช่คนที่จะพูดอะไรง่ายๆ
ไม่แสดงออกมากกว่า
ใช่คนที่ไม่แสดงออก
แต่หนึ่งอย่างที่นิวเคยนิวนิวนิวเห็นและนิวคิดว่าเนี่ยคือการที่เขาดีใจ
อืม ใช่
คือการเขาชอบโทรหาเราให้ไปหาให้ไปนั่งกับเพื่อนๆเขา
อืม อืม
ทำไมก็ไม่รู้ครับ
ก็แสดงความภูมิใจไงเฮ้ย
แต่เขาไม่พูดเขาจะทำอย่างนี้
นี่ แต่คือก่อนคุณมาเนี่ยพ่อพูดแล้วเฮ้ยเดี๋ยวรอนะเดี๋ยวเจ้านิวมันมาลูกชายผมเนี่ยเฮ้ยคุณชอบสไตล์การเล่นของมันไม่ใช่เหรอเดี๋ยวมันมาขอถ่ายรูปด้วยแต่พอลูกมาถึงพ่อนั่งเงียบ
ครับเขาเขาชอบเป็นอย่างเงี้ยเขาชอบโทรมาตามให้ไปหา
ไม่พูดเลย ก็ แล้วเพื่อนๆเขาก็ลุม
คุย
คุยแทนอันนี้เป็นความรู้สึกนะ
ครับ
สุดท้ายนี้อยากจะให้นิว ฝากอะไรกับแฟนฟุตบอลชาวไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับภาวะ โควิดระบาดขนาดนี้ให้เขาดูแลตัวเองยังไงแล้วก็เชียร์ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยแล้วก็เชียร์ทีมสมุทรปราการซิตี้ของนิวด้วย
ครับก็อยากให้คนไทยทุกคนดูแลสุขภาพครับด้วยเรื่องโควิดมันทำให้
ครับ อืม
อ่าหลายๆอย่างมัน เกิดผลกระทบก็อยากให้ทุกคนสู้สู้เพื่อครอบครัวครับ
ครับ ฮะ
อยากให้ผ่านช่วงนี้ไปให้ได้
ครับ
แล้วก็อยากฝากแฟนบอลชาวไทยว่าอยากให้ช่วยเชียร์ทีมชาติฟุตบอลกันต่อไป
แน่นอนแน่นอน
แล้วก็ช่วยเชียร์สมุทรปราการซิตี้ด้วยนะครับ
สุดท้ายนี้ทางรายการมีของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆที่จะมอบให้นะครับเป็นเสื้อสวยๆจากยูเรกานำไปสกรีนด้านหลังว่า Sport Talk The Hero นั่นหมายความว่านิวเป็นฮีโร่ในดวงใจของแฟนรายการเรานะฮะ
ครับขอบคุณครับ
รวมทั้งจะเป็นฮีโร่ในดวงใจของแฟนฟุตบอลทั้งประเทศด้วย มีผลิตภัณฑ์อีกชิ้นหนึ่งนะครับอยากจะแนะนำเลยนะครับเนี่ยคนที่เคยบาดเจ็บหัวเข่ามาสามารถที่จะเสริมได้แข็งแรงมากเลยนะครับริตานูตราคอลจอย
ครับผม
ลดอาการปวดเข่าเสริมข้อแข็งแรงจากสารสกัดธรรมชาตินะครับสามารถที่จะดื่มได้ไม่มีน้ำตาลด้วยนะครับคนที่เป็นเบาหวานอะไรนี่ดื่มได้ดื่มแล้วสุขภาพของข้อเข่าดีมากเลยนะครับสุดท้ายนี้ทางรายการจะเป็นกำลังใจให้นะครับกับพีรดลให้ประสบความสำเร็จในนามทีมชาติไทยคว้าแชมป์ซีเกมให้ได้ คว้าเหรียญในเอเชียนเกมให้ได้แล้วก็ประสบความสำเร็จในการเป็นนักฟุตบอลอาชีพของนิวตลอดไปนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณที่สละเวลามาสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กและเยาวชนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
ขอขอบคุณพีรดนย์ ฉ่ำรัศมีสุดยอดมิดฟิลด์ทีมชาติไทยซึ่งได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติและนำความสุขมาสู่แฟนกีฬาชาวไทยทั้งประเทศ สมควรได้รับการเชิดชูเกียรติประวัติในฐานะฮีโร่นักกีฬาของรายการ Sport Talk The Hero ซึ่งแฟนกีฬาชาวไทยจะคอยเป็นกำลังใจและติดตามผลงานอันยอดเยี่ยมของฮีโร่นักกีฬาผู้นี้ตลอดไป ต้องยอมรับนะครับว่าเส้นทางของพีรดนย์ ฉ่ำรัศมียังอยู่ในเส้นทางการเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยได้อีกหลายสมัยเขาจะสามารถสร้างชื่อเสียงแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเด็กๆและเยาวชนได้อีกนานทีเดียวครับแต่ว่าน่าเสียดายเวลาหมดแล้วนะครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี น้ำมันพืชตราองุ่น เจเล่บิวตี้เลมอน ธนาคารอาคารสงเคราะห์ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ ทิพยประกันภัย การกีฬาแห่งประเทศไทย สบู่สมุนไพรอิงอ่อน พรีเมียร์ตะกร้อไทย ตรีนิตี้คาส ชาโตเดอะอาร์ต ซิลเวอร์สปอร์ตบายยูเรกา และสถานที่ถ่ายทำพิพิธภัณฑ์กีฬาแห่งชาติการกีฬาแห่งประเทศไทย สำหรับแฟนๆรายการที่ต้องการติดตามชมรายการย้อนหลังนะครับ สามารถที่จะเข้าไปกดไลค์และติดตามชมได้ทางแฟนเพจที่ปรากฏขึ้นหน้าจอในขณะนี้นะครับ สัปดาห์หน้าเรายังมีนักกีฬาทีมชาติไทยอีกหลายคนที่จะเข้ามาพูดคุยกันในรายการ ลาไปก่อนนะครับ พบกันเป็นประจำทุกวันศุกร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีทาง ททบ ห้า เอส ดี วัน สวัสดีครับ มีซีเกมก่อนไหม
ค่ะ
ก็ก็ไปคว้าเหรียญในซีเกมมาก่อนแล้ว
ในในระหว่างทางจะมีซีเกมบรูไน
อ่าโอเค
ได้เหรียญเงินประเภทหญิงเดี่ยวกับทีมหญิงและข้ามมาอีกสองปีในครั้งถัดมาเป็นซีเกมที่มาเลเซียตอนนั้นหญิงเดี่ยวได้เหรียญทองแล้วค่ะ
อืม ว้าว
แย่งเหรียญจากอินโดนีเซียมาได้
สุดยอดเลยความภาคภูมิใจนะฮะ แล้วก็มาประสบอุบัติเหตุ
ค่ะ ในปีสี่ห้าที่เอเชียนเกมค่ะ
ที่เอเชียนเกม ปูซาน
ค่ะ